ก่อนอื่นซื้อตั๋วก่อนนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ขวัญจะพาเพื่อนๆมาล่องแพไม้ไผ่นะคะ ที่ปางช้างแม่แตงค่ะ ขณะนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่บริเวณที่ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ มีของชำร่วยขายเยอะแยะเลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงท่าน้ำที่จะลงแพนะคะ ระดับน้ำไม่สูงนะคะ น้องช้างที่รับนักท่องเที่ยวเดินป่าค่ะ น้ำใสนะคะวันนี้ เพื่อนๆเคยนั่งช้างหรือยังคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ขวัญเคยแล้วนะคะ โอเค เรือไม้ไผ่ของเราก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปนั่ง
โอเค
ออกเดินทางได้แล้ว ระหว่างทางนะคะ เราก็จะเห็นช้างนะคะ รับนักท่องเที่ยวเพื่อที่เดินป่าค่ะ ธรรมชาติสองข้างทางนะคะ ดื่มด่ำไปค่ะ ด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นท่าแพอีกท่าหนึ่งค่ะ ที่เขารับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกลุ่มนี้เราก็จะไปด้วยกันนะคะ ตามกันมา น้ำใสนะคะเพื่อนๆไหลเย็น เราโชคดีมากค่ะ อากาศวันที่ขวัญไปนะคะ อากาศเย็นสบาย ขณะเราลงออกเรือประมาณ 10 โมงนะคะ 10 โมงเช้าก็ยังไม่ร้อนนะคะ นี่ก็เป็นปางช้างค่ะ เหตุผลที่ขวัญมาล่องแพไม้ไผ่วันนี้นะคะ ก็คือว่าอยากจะให้คุณแม่ค่ะ มาลองประสบการณ์ล่องแพไม้ไผ่นะคะ เพราะท่านไม่เคยเลย แล้วก็อยากจะพามาตอนที่ท่านสามารถเดินได้นะคะ วิ่งได้ เดินทางได้สะดวกค่ะ ขอเซลฟี่หน่อยนะคะ คุณแม่ท่านชอบมากๆเลยค่ะ ได้มาล่องแพกับลูกนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ทั้งสองข้าง แพไม้ไผ่ของเรานะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ค่อยๆเคลื่อนที่ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเวลาชื่นชมสองข้างทาง อีกฟากนึงก็จะเป็นบ้านชาวบ้านนะคะ ที่ปลูกตาม คลองไปนะคะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นช้างมาอาบน้ำมันเยอะแยะเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะเราเรียกว่าแม่น้ำแม่แตงนะคะ เพื่อนๆเห็นบ้านที่ผุพัง ไปข้างๆไหมคะ นั่นคือ ร่องรอยการเสียหายจากน้ำท่วม
อ๋อ
เชียงใหม่ปลายปีที่แล้วนะคะ คุณแม่ก็ขอจิบน้ำมะพร้าวนะคะ เพื่อดื่มด่ำกับธรรมชาติชิลๆดื่มน้ำมะพร้าวไปนะคะ เป็นน้ำมะพร้าวที่ชาวบ้านเขาทำท่าเรือแล้วเขาก็ขายให้เราจอดซื้อนะคะ ไอเดียดีมาก ก็เลยอุดหนุนเขาบ้างนะคะ คุณยายชิลมากเลยค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ ขวัญคิดว่าเพื่อนๆคงสนุกกับการล่องแพไม้ไผ่กับขวัญวันนี้นะคะ ไม่มากก็น้อย
ป้าไม่เอาโทรศัพท์มาถ่ายอะป้า
ฝากกดไลค์แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ